ติวหนูช่วยได้เยอะเพราะว่าหนูไม่ได้อ่านหนังสือเองเลย ติวอย่างเดียวค่ะเอาแนวข้อสอบแล้วก็เอาที่อาจารย์หนึ่งสอนอาจารย์ทัศน์สอน ไปอ่านอย่างเดียวจำแค่นั้นไม่ได้อ่านหนังสือเองเลย ใช่ค่ะเพราะว่าที่ทำงานก็ส่วนมากจะเป็นลงพื้นที่ค่ะจะไม่ค่อยได้มีข้อมูล อะไรมากมาย
แต่มาเจอครั้งแรกเนี่ยนึกว่าไม่ใช่ลูกศิษย์นึกว่าเป็นรุ่นพี่ต้องใส่ชุดนี้มาเหมือนกับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็มีน้องโด
ใช่มีคนเดียว
<laughs> เขาบ่งบอกเลยว่านี่คือเรามาจากพัฒนาชุมชนมาก่อน
ใช่ค่ะ ผ้าไทยใส่ให้สนุก
ผ้าไทยแสงสนุกวันกรรมการที่รายงานตัวเนี่ยก็รู้เลยแหละน่าจะรู้เลยนะครับ เป็นยังไง ติว กับ ในส่วนของเมื่อกี้น้องพิมพ์ชนกบอกว่า อ่านในส่วนของข้อสอบ ในส่วนต่างๆก็ถือว่าช่วยในการตรงนี้เยอะใช่ไหมครับบรรยากาศในการติวออนไลน์ครับ ที่เราได้มานั่งเรียนกัน
เออ ก็สนุกดีค่ะไม่ได้เครียดอะไร
ได้ติวสดไหม
บางทีแบบว่า